ครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับผมวันนี้เรามาขับแท็กซี่กันในเกม Roblox Taxi Boss นะครับผมโอเค เอออันนี้ให้เราเลือกรถใช่ไหม คันไหนดี คันนี้แล้วกันไป อืม ทำไงต่อ ไปที่แท็กซี่เหรอ นี่ปะ ไม่ใช่ ปิ๊บปิ๊บอันนี้สปิน ได้อะไร จัดมารถ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอีกนิดเดียวหยุดพอ อือหือ โอเคสวัสดีครับนาย อายุสิบปีใช่ไหม เอ่ออันนี้มันให้เราทำอะไรเอ่ย แล้วรถเราอ่ะนี่เหรอ ปึ๊บนี่ไง นี่มาแล้ว กด F เพื่อขึ้นนะครับผมไป กด W เดินหน้า เฮ้ยรถแรงอยู่นะ ไปปะครับกด R นี่ไง โอเคไป ไปไหนครับผม มีแผนที่บอกปะ ปึ๊บ โฮเทล เอ่อไปโรงแรม หนึ่งร้อย ปื๊ดอยู่ไหนวะ <laughs> ไปอย่างงี้ passing cameraman passing เอ่อ อยู่ไหนเอ่ย จะรู้ได้ไงวะ อ๋อนี่ไง โอเคมีเส้นทางบอกอยู่ครับไป โอ้แต่เวลาจะหมดแล้ว ทำเวลาปื๊ดทันไหมเนี่ย เบรกอีทถึงแล้วครับผู้โดยสาร ไปปึ๊บส่ง ปื๊ดอ๋อนี่ไง โอเคได้มาหนึ่งร้อยหกบาท ขอบคุณไม่เป็นไรครับวันหลังมาใช้บริการอีก เดี๋ยวเราหาคนสักครู่อืมอุ้ยคันนั้นซิ่งแท้ ปื๊ดเดี๋ยวนะตอนนี้เรา นี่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 เจอละ เจอผู้โดยสารปื๊ด พี่นุ่นสี่สี่น่าจะยากแต่ นี่นี่เอาคนนี้เฮ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดเอาเจ็ดดีกว่า ปื๊ด โน <laughs> ไม่ไป <laughs> ปฏิเสธอะลูกค้าปฏิเสธเราเราอุตส่าห์รับทุกคน นี่มาละ ปึ๊บขับรถก่อน ได้เลยครับปึ๊บมีเส้นทางอยู่ ไป ไปข้างหน้า ปื๊ด ไปตามเส้นทาง ถึงแน่นอน แท็กซี่ cameraman โอ้ขึ้นเขาเอ้ยเจ้าโหเกือบ โอ้ย รถชน ถอยหลังไงอ่ะเออโอ้โหถอยช้ามาก เฮ้ยรถติด เรียกรถใหม่ปึ้งโอเค ไปไหมครับ sorry คนนู้นอ่ะ ไปไหมครับ นี่ไปไหม กดปึ๊บ ไม่ไป รถ รถเราดูไม่แรงอ่ะ ไม่ไป อ๋อเรารับได้แค่สองดาวเหรอตอนนี้ใช่ไหม คนนี้ไปปะ ไม่ไป ไม่มีใครไปเลย รถเราไม่แรงสินะ อ๋อนี่กลับเต็นท์ อ๋อ บวกคา อืม นี่ไง เราสามารถซื้อได้อ๋อเราก็จะรับได้แต่ที่เป็น สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง เพราะเรามีแค่ เดี๋ยวต้องขับรถเก็บตังค์สักพักหนึ่งก่อนโอเคเข้าใจละ เราก็กดเรียกรถมาก่อนจุ๊บ เรารับได้แต่ สองจุดสอง โอ้แล้วตรงนี้มีแต่ ดาวเยอะๆทั้งนั้นเลย ไม่ยอมขึ้นรถเรา ไม่เป็นไร ปึ๊บ อ้าวมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย ปึ๊ด หาคนก่อนหาผู้โดยสาร นี่ไปว่า สองจุดสี่ สองจุดสี่ ไม่ไป ต้องเป็น สองจุดสอง เท่านั้น นี่ไงคนนี้น่าจะไปเฮ้ยมีหนึ่งมีหนึ่งหนึ่งไปหนึ่งไป ไป cameraman พาซิ่ง แท็กซี่สายสีเหลือง ดีนะชนแล้วไม่พัง ไป ถึงยัง เออ ขึ้นสะพานระวังระวัง เรามีสองร้อยโอเค ปึ๊บ โอ้ไปไกลเนี่ย โอ้ยชนต้นไม้ <laughs> เฮ้ยมีให้เรารับเต็มเลยเดี๋ยวกันนะขอส่งคนนี้ก่อนได้หนึ่งร้อย เฮ้ยทำไมมิเตอร์มันขึ้นไวอ่ะ ยากตรงจอดให้ตรง อ๋อจอดเฉยๆก็ได้โอเค นี่ได้มาเท่าไหร่ พันหนึ่งร้อย thank you นะคาแน่นอนครับผม ไปต่อ เรารับทุกคนอยู่ละ ไปไหนนี่ ไกลไหม ไม่รู้ว่าไม่ดูแล้วไปละ ปื๊ด วิววิวพวกคนพวกคนดาวสูง ไม่ยอมขึ้นรถแท็กซี่เราเดี๋ยวชนเลย ปื๊ดมานี่เลี้ยวครับนี่ ไป เริ่มชินเริ่มชิน ตึง เหมือนกลับไปที่เดิมเปล่าเนี่ยคนเดิมป่ะเนี่ย ตรงนี้ปื๊ดนี่ อุ้ย ไปถึงแล้วสักครู่ จับแน่นๆ โอ้โหนี่ต้องค่อยๆเลี้ยวปื๊ดจะได้เข้าซองพอดี ปื๊ดโอเคอือถอยมาหน่อย เรียบร้อยเก็บตังค์ซื้อรถคันใหม่ นะ มีสามพันแล้วเนี่ยไปดูที่เต็นท์ก่อน คาช็อปนี่ สองจุดหก สองจุดแปด เฮ้ยห้าพันเดี๋ยวเก็บห้าพัน ปื๊ด อีกนิดเดียวหาผู้โดยสาร เฮ้ยอะไรอะ อัปเกรด เฮ้ยมีบ้านเรา นี่คือออฟฟิศเราเหรอ ยังยังยัง ขอรับคนก่อน ว้ายใครวะ ใครหาเรื่องเฮ้ย หนึ่งจุดสาม ก็ได้นี่ ไปไหมครับ ไป โอ้ใกล้จัด โอ้โหเดินไปก็ได้มั้ง โอ้โหต้องเรียกแท็กซี่ด้วย จัดไป ได้มาอีก โอ้โห ขับใกล้ๆได้ตังค์น้อยจัง คนนี้ คนนี้ให้ตังค์น้อย ไม่เอา โอ้โห แปด หก แปด โอ้โห มีแต่ดาวเยอะๆ เขาไม่ขึ้นรถเราอ่ะ เฮ้ย นี่ไงสอง ไป แว้น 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 ไม่แว้นเลย รถซิ่ง แท็กซี่ซิ่ง นี่ไง โอ้ ใกล้อยู่ จอดให้ตรง ถึงแล้วครับ โอ้ พอใกล้มันได้เงินน้อยอ่ะ หาผู้โดยสารต่อ ปึ๊ด นี่ เอ้ย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอ้ย หนึ่งจุดเจ็ด ไป มา ส่งไว แท็กซี่เรา รับรอง ปื๊ด อุ้ยเลยเลยเลย นั่นแหละ เห็นไหม ไม่เขาไม่ให้ตังค์เราเลย ไม่มีทิปอ่ะ ปึ๊บ มีใครไป นี่หนึ่งจุดห้า เฮ้ย ได้อยู่ สี่ร้อย โอเค คนนี้ ไปทางลัดเลยได้ไหมอ่ะ เฮ้ย มันมีอะไรนับเวลา ทางลัดได้ ไกลอยู่นะ ไป อย่าไปสน ลูกค้าเราต้องส่ง ถึงที่ยังปลอดภัย อืม เฮ้ย ลัดได้ปะ ลัดไม่ได้ ดริฟ ปึ๊บ โอเค นี่ เฮ้ย ห้าพันแล้ว โอเค ซื้อแท็กซี่คันใหม่ เป็น สามจุดศูนย์ อืม Modify แท็กซี่สีเขียว เฮ้ย เปลี่ยนไม่ได้ สวิตช์คาร์ โอเค ได้มาแล้ว แท็กซี่คันใหม่ ใช้ไล่กว่าเดิม แท็กซี่ สามจุดศูนย์ เฮ้ย เสียงโคตรเพราะบอกเลย ดู ดู ดูการขู่ด้วยเสียง โอ้ ลูกค้าคนนี้หน้าบึ้งบึ้งอ๋อ ชิปเบรก เพิ่งรู้ ถึงไวแน่นอน คุณลูกค้า ปืน โอ้ย <laughs> รถใครวะ อืม ถึงแล้ว เท่าไหร่เนี่ย โอ้ได้เก้าร้อยเดี๋ยว เป็นไงผมกับเกม Roblox Taxi Boss สนุกหรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมลองมาลองเล่นกันดูนะครับผม ก็ขับรถเพลินๆ รับผู้โดยสารไปส่งได้เงิน แล้วก็อัปเกรดรถไปเรื่อยๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีครับผม